กศนตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม พลัส กศนตำบลท่าเชิงชุม กศนตำบลท่าเชิงชุม ตั้งอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถนนสกลทวาปี ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของนางอัชราชัยศรีแก้ว ผู้อำนวยการกศนอำเภอเมืองสกลนคร บุคลากรกศนตำบลท่าเชิงชุม มีทั้งหมด เจ็ด คน ได้แก่ นางรัชนีนวลนาคบุตรศรี ครูอาสาสมัคร นางชุติกาภาคภูมิ หัวหน้ากศนตำบล นางจุลทรัพย์เรืองศรี ครูกศนตำบล นางสาวละไมพรคำแก้ว ครูกศนตำบล นางสาวอาทิตยาคำสุโภ ครูกศนตำบล นายวีรพลชาวันดี ครูกศนตำบล นางนรรัตน์นรสาร ครูศูนย์การเรียนชุมชน ด้านที่หนึ่ง ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher ครูกศนตำบลท่าเชิงชุม มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ในการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับกิจกรรมการศึกษา กศนตำบลท่าเชิงชุมมีครูทั้งหมด หก คน มีนักศึกษาแยกระดับดังนี้ ระดับประถมศึกษามีนักศึกษาจำนวน ห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยเก้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักศึกษาจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม คน รวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน ด้านที่สอง สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศนตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศนตำบลท่าเชิงชุม มีอาคารที่เป็นสัดส่วน เป็นเอกเทศ มั่นคง มีการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่บริเวณโดยรอบ และมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีความพร้อมในการให้บริการ กิจกรรมการศึกษา มีสิ่งอำนวยความสะดวก ปลอดภัย สำหรับผู้เข้ารับบริการ ด้านที่สาม กิจกรรมการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือการศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ Good Activities มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย จัดให้มีบ้านหนังสือชุมชน จัดสอนกลุ่มวิชาชีพ ทักษะชีวิต การพัฒนาสังคมและชุมชน และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งนี้เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน และพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ การพัฒนาทักษะชีวิตของประชาชนในชุมชน ด้านที่สี่ ภาคีเครือข่าย ร่วมจัดส่งเสริม สนับสนุน การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ Good Partnership กศนตำบลท่าเชิงชุม มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ อาทิ เทศบาลนครสกลนคร โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผู้นำชุมชน ร่วมวางแผน ร่วมจัดกิจกรรม มีอาสาสมัคร กศนตำบล อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ร่วมส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของกศนตำบล ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ ห้า มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศนตำบลท่าเชิงชุม ได้ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ โดยจัดอบรมให้ความรู้ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล เรียนรู้ช่องทางในการสืบค้น ต่อยอด สิ่งที่นักศึกษาสนใจนำไปสู่ช่องทางการประกอบอาชีพ และความรู้รอบตัวในการใช้ชีวิตในสังคมที่เท่าทันเหตุการณ์ปัจจุบัน